เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ANR เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับกับ Minecraft เอาชีวิตรอดของเรานะครับผมอ่ะเออก็มีหลายคนนะครับผมคอมเมนต์บอกว่าให้ผมไปตีมังกรได้แล้วไปฆ่ามังกรได้แล้วนะครับไปเอาปีกอีไรท่าได้แล้วนะครับผมงั้นโอเค อี พี นี้เราก็จะไปฆ่ามังกรกัน แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดจุดนั้นนะครับผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับว่าผมได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมโอเคปะตอนนี้ผมก็สามารถหา Pickaxe Fortune สาม ได้แล้วนะครับหลังจากที่เออหามานานนะเออผมก็เลยจะเอา diamond ที่ผมสะสมไว้นะครับมาขุดด้วย Fortune สาม นะครับดูซิว่ามันจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับผมและดูนี่สิครับหนึ่ง stack กับสิบเจ็ด diamond ว้าว และในตอนนี้ผมก็ได้เอ่ออัปเกรดสิ่งก่อสร้างของผมไปมากมายเลยนะครับรวมถึงเจ้าห้องสมุดอันนี้ด้วยนะอ่ะเอ่อผมก็ได้ทำการเปลี่ยนหลังคานะครับผมเพราะว่าไม้แดงมันเอ่อไม่เข้าไม่เข้ากับหลังคาโรงงานนะเอออ่ะแล้วก็ใส่แคลไซต์ตรงหอคอยด้วยนะอืมก็แบบเรามีแคลไซต์เยอะอะนะเออแบบไปเจอ <laughs> ไปเจอมาโคตรเยอะเลยอ่ะเออโอเคเดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวผีเข้าเออ <laughs> ปิดประตูอ่ะแล้วตรงนี้ก็คือเหมืองของผมนะครับผมก็ได้อัปเกรดเหมืองนะเออทำเป็นแบบคล้ายๆเหมืองถ่านนะเออแล้วก็มีหีบมีบาเรลวางไว้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าปั้นจันนะเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะตรงนี้จะเป็นปั้นจันนะครับผมนั่งสร้างอยู่สี่สิบกว่านาทีเลยนะเออเป็นไงเออมันก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะเออผมยอมรับว่าผมสร้างสวยนะทุกคนคิดว่าผมสร้างสวยไหมครับเออไม่ธรรมดาเลยจริงๆส่วนตรงนี้ก็เป็นโรงงานเตาเผานะเหมือนเดิมนะเออผมก็ยังหาหินงอกหินย้อยไม่ได้นะ <laughs> อ่าโอเคอ่าตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์น้ำนะครับผมก็ทำการสร้างลิฟต์น้ำแทนบันไดแล้วนะครับหลังจากที่เออมีคนมีคนเจอผีสิงในโรงงานของผมนะเออโอเคตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเตาเผาอัตโนมัติของผมนะครับเออก็มีเอ่อแรงแรงเผาสิบสองเตาเลยนะเชื้อเพลิงก็เป็นอ่าลาวานะครับผมเวลาที่เราจะเผาอะไรนะเราก็เอาของมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะวิ่งไปเติมของนะครับแล้วก็มากดอีกปุ่มนึงนะครับเป็นปุ่มเชื้อเพลิงนะปุ่มนี้พอมันวิ่งไปมันก็จะเริ่มเผานะครับผมโอ้สุดยอดไปเลยนะอ่ะแต่ว่าลาวาของผมมันไม่พอนะ <laughs> ก็โอเคอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับกับเตาเผาของผมมานะเออ ตอนนี้เราเตรียมตัวไปฆ่ามังกรกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องการเอ่อ Ender Pearl ก่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถหาป่า Warp Forest ได้นะครับ ผมจึงจะเอาทองไปแลกกับเจ้าพวก Piglin เอาอะนะ ขั้นแรกผมก็เอาทองมาเผาก่อนนะครับ เตรียมตัวที่จะไปแลกของกับเจ้าพวก Piglin นะนะ ก็เผาด้วยเตาเผา สิบสอง แรงเผาของผมนะครับผม <laughs> โอ้คือแบบพอใจมากอ่ะ เอ้ย ภูมิใจมากอ่ะ เออ นั่งสร้างตั้งนานนะ งมงมเงยเงยอยู่ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่มิติ Nether กันแล้วนะครับผม กับหมวกทองของผมนะ เออ โอเค ไปแลกของกันเลยดีกว่า เอ่อ เทคนิคการแลกทองกับ Piglin ของผมนะครับ ก็คือการเอาทองไปปาอัดหน้ามันละครับ แล้วก็เอ่อค่อยๆผลักมันลงหลุมนะ เออ เราจะได้แลกของกับมันง่ายๆนะ โอเค ลงไปซะ ว้าว จากนั้นผมก็แลกของกับมันยาวเลยครับ ยาวแบบพักใหญ่ๆเลยอะนะ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับผม เออ รอบนี้ไม่เกลือนะ รอบก่อนโคตรเกลือเลย จากนั้นผมก็ออกเดินทางด้วยการต่อบล็อกเอานะ เพราะว่าผมไม่อยากบวกกับเจ้าพวก monster ภาคพื้นดินเท่าไหร่นะ เออ แต่ว่าแบบบนอากาศนี่ก็น่ากลัวอยู่นะ เออ โดยเฉพาะไอเสียงแก๊สเนี่ย หลอนผมมาตลอดเวลาเลย แต่ไม่เจอตัวมันนะ เออ มีแต่เสียงอะ จากนั้นผมก็ขุดจนขึ้นมาโผล่ที่ป่า Crimson Forest นะ เออ ผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะ ผมก็เลยลองวิ่งสำรวจดูนะ เออ แล้วก็ได้ไปเจอกับเจ้าพวก monster นะ ผมคิดว่าผมคงยังไม่พร้อมที่จะบวกกับเจ้าพวกนี้ ผมเลยทำการขุดหินเพื่อที่ผมจะต่อบล็อกเอาแบบเมื่อกี้อะนะ แต่ขุดไปขุดมาผมก็เจอกับ เฮ้ย นี่มัน Nether Fortress มันจะเป๊ะอะไรขนาดนี้ เออมึงมึงเวอร์ไปแล้วสัตว์ แล้วเพียงแค่ก้าวแรกที่ผมได้ก้าวเข้ามาใน Nether Fortress และเจ้าพวก monster ก็แห่เข้ามาต้อนรับผมอย่างดี ไม่ว่าจะด้วยห่าฝนธนู ลูกไฟ แล้วก็การ แล้วก็การเข้ามาต่อยหน้ากู <laughs> โอ้ย ชีวิต จากนั้นผมก็สำรวจ Nether Fortress แล้วก็สวมวิญญาณของจอห์นวิก ยิง monster จากระยะไกล โอ้โห เข้าหัวทุกเม็ด และผมก็ได้บวกกับเจ้าพวก monster แบบบ้าระห่ำ ดนตรีมา
ในคำ ว่าหัก ให้สายแน่นเพิ่นต้องหนาว
คิดได้ไงวะ แล้วในที่สุดผมก็พบกับ spawn blaze โอ้ยในที่สุด หลังจากนี้ก็จะเป็นการฟาร์ม monster ยาวๆเลยนะครับ เทคนิคการฟาร์มของผมนั้นก็คือการขุดลงไปใต้กล่อง spawn แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็รอตีอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวมันก็บินลงมาเอง อันนะ หลังจากที่ผมฟาร์ม blaze จนพอใจแล้ว ผมก็มาเจอกับเจ้าหีบวิเศษ โอ้หีบวิเศษ ที่มีเพชรอยู่เม็ดเดียว อยู่ใน Nether มาสามชั่วโมงแล้ว เพิ่งได้เพชรเม็ดเดียวเนี่ยนะ เฮ้ย จากนั้นผมก็เข้าไปต่อสู้กับเจ้าพวก monster แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น monster คงหมดแล้วนะ เฮ้ย กว่าจะรอดมาได้ ไอ้เชี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  จากนั้นผมก็รีบวิ่งมาเก็บของ <laughs> เลเวลของกู <laughs> แต่ของยังครบนะ โอเค ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ หายไปแค่โล่นะ โล่แตก โล่แตกตอนตายอ่ะ เออ แล้วข้างๆศพของผม ก็มีหีบวิเศษวางอยู่ และผมก็ได้เจอกับเจ้าสิ่งนี้ มันคืออะไรวะ กูควรดีใจไหม คือผมไม่รู้จักนะครับ <laughs> มันคืออะไร คือผมไม่รู้จักนะ เออ แล้วผมก็เดินทางมาเจอกับหีบใบที่สองนะครับ ก็เกลือ เกลืออยู่ดี โอเค กลับดีกว่า ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับ พร้อมกับเอ่อของใหม่นะที่ได้มาจาก Nether Fortress นะครับผม โอเค หลังจากนี้ผมก็จะไปเตรียมของนะครับ ที่จะไปฆ่ามังกรนะ โอเค ไปลุยกันเลย จากนั้นผมก็ได้คราฟดาบนะครับ เพราะว่าดาบเล่มเก่าของผมนั้นมันใกล้ที่จะพังแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็เอาดาบเล่มใหม่ของผมนะ ไป enchant นะ แต่ก็ไม่ได้ enchant level สูงอะไรนักหรอก แค่ enchant ให้มันแบบวิงวังสักนิดนึงนะ เออ แล้วก็ไปลุยกันเลย วู้ จากนั้นผมก็ออกเดินทางไปที่ stronghold จนกระทั่งเดินผ่านกับป่าที่ผมเคยมาตัดไม้ spruce โอ้โห หายทั้งภูเขาจริงๆ เดินทางอยู่นานแสนนาน และผมก็ได้มาเจอกับ หมู่บ้านวิลเลเจอร์ ว้าว นี่ก็อาจจะเป็นหมู่บ้านที่มีวิวดีที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วนะ เออ ดูภูเขานั่นดิ สวยชิบหายเลย จากนั้นผมก็นอน แล้วก็ไปลุยต่อในตอนรุ่งเช้า วู้ แล้วผมก็ได้พบว่า stronghold นั้น มันอยู่ใต้หมู่บ้านที่ผมนอนเมื่อคืนนั่นเอง อ้าว วิ่งไปตั้งไกล และเราก็มาถึง stronghold กันแล้วครับ โอ้โห จากนั้นผมก็ออกสำรวจ stronghold อยู่พักใหญ่ๆเลยนะ จนกระทั่งผมวิ่งมาเจอกับห้องสมุด ว้าว ก็ปล้นซะเลย และผมก็พบเจอกับสิ่งนี้ครับ มันคืออะไรอ่ะ แล้วก็เจออีก เจอเรื่อยๆเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และในที่สุดผมก็เจอกับ ประตู The End เออ เดี๋ยวทุบไอ้ <laughs> โอเค อ่ะ เออ เดี๋ยวนะ มีแค่ตาเดียวงั้นเหรอ ทุกคนดูนี่สิครับ ไอ้ประตู stronghold เนี่ย มันมีตาให้ผมแค่ดวงเดียวเองอะ คือถ้าผมเอามาน้อยกว่านี้ คือผมไป The End ไม่ได้เลยนะ <laughs> มันจะเป๊ะอะไรขนาดนี้อ่ะ เออ โอเค งั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ The End กันแล้วนะครับ โอเค งั้นเราก็ไปฆ่ามังกรกันเลย ผมก็จะทำการขุดดินเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ต่อขึ้นไปทำลาย End Crystal ข้างบนได้นะ โอเค ผมก็เพิ่งนึกได้ตอนต่อขึ้นมาเนี่ยแหละครับว่าผมลืมเอาถังน้ำมา ถ้าตกลงไปก็ไม่เหลือเลยนะ <laughs> โอเค ผมก็ได้ทำการต่อบล็อกขึ้นมาเพื่อทำลาย End Crystal นะครับผมก็ใช้ธนูในการทำลายนะ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปฟันนะครับผม จากนั้นผมก็ทำการยิงธนูเอาอะนะ เพราะว่าผมเป็นเซียนนักแม่นธนูนะ โอเค และดูสิครับ ความแม่นของผม โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ส่วนอันไหนที่มันมีกรงล้อมรอบนะ ผมก็จะทำการต่อบล็อกไปทุบเอาอะนะ โอเค แล้วเจ้ามังกรก็ เฮ้ย เดี๋ยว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 แตก ดีนะ save เตียงไว้อยู่ ไม่งั้นซวยเลยเนี่ย เฮ้ย จากนั้นผมก็กลับมาลุยต่อ และในที่สุด ตาย มึงตาย มึงตายได้แล้ว มึงตาย เหี้ย เย้ โอ้โห ผมตีโคตรนาน โอ้ย ในที่สุด อู้ยอีกพีอีกพีอีกพี โอ้โห โอ้โห โอ้ห้าสิบเลยเหรอห้าสิบเอ็ดเลยเหรอ โอ้โห อู้ผมไม่ไหวแล้วทุกคน <laughs> ผมเหนื่อยมาก ผมไม่เอาอะไรแล้ว ผมกลับเลยดีกว่า <laughs> เย้ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากเลย โอ้ย เหนื่อยสุดๆ และหลังจากนั้นผมก็กลับมาอัปเกรดอุปกรณ์ของผม ให้กลายเป็น Full Enchant ว้าว หลังจากนั้นผมก็ไปศึกษามานะครับผม แล้วก็ได้รู้ว่าไอหินที่ผมได้มานั้น มันเป็นหินที่เอาไว้ตกแต่งชุดเกราะนะครับผม เอาไว้ทำเป็นลายชุดเกราะนะ ผมก็เลยเอามันมาเพื่อที่จะคัดลอก แล้วก็ไปตีกับชุดเกราะของผม แล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ความเท่อะความเท่ครับ โอ้โห ชุดเกราะ diamond enchant ทั้งตัวแล้วยังมีลายอีก โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ